การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเราไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราจะมาแจกโปรดีๆให้กับท่านที่รับชมคลิปนี้กันนะทุกคนนะใครที่สมัครIQ Option นะคะภายใต้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะคะสามารถที่จะทักรับ e-book เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายได้ฟรีนะคะเป็นเทคนิคเข้าทำกำไรของเรานะคะใครต้องการที่อยากจะได้ถ้าไม่ตายนะสามารถทักรับ e-book ได้ฟรีได้เลยนะโอเคไหมคะ เทคนิคที่เราจะใช้ออกออเดอร์ให้ได้ชมวันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายโดยรวมแล้วนะคะเราจะใช้แค่เทคนิคเดิมเทคนิคเดียวนะคะในการออกออเดอร์เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกออเดอร์ให้ได้ชมด้วยเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายเช่นเคยปะเดี๋ยวหาออเดอร์กันเลยนะทุกคนนะ วันนี้เราจะใช้แผน 2-2 นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอดูคู่นี้ก่อน จริงๆคู่นี้นะอยากจะสวน <laughs> เราจะพยายามจะไม่ ออกออเดอร์กินปลายไส้ให้ได้ชมกันเนาะวันนี้เนาะก็แต่ถ้ามีเดี๋ยวจะออกให้ได้ดูกันนะแต่ว่าวันนี้หลักๆของเรานะเน้น ออกออเดอร์จีบคว่ำจีบหงายนะคะจุดตามเทรนและจุด follow trend นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอตีแนวรับแนวต้านนิดนึงนะทุกคนนะ ถ้าแท่งเขียวปิดเหนือตรงนี้แท่งต่อไปเดี๋ยวสามารถซื้อขึ้นได้โอ้แต่ว่า MACD 3500นะคะยังไม่ตัดขึ้นเลยนะทุกคนนะแต่ต้องรอดูว่าเขาจะปิดยังไงนะทุกคนนะ ยังไม่ตัดนะคะ ปล่อยแท่งคอนไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเข้าไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมนะ ถ้าใครสมัครภายใต้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็สามารถทักรับ อีบุ๊กเทคนิคเข้าทำกำไรได้ฟรีนะทุกคนนะ ปกติแล้วนะคะ เราจะจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,599 บาทนะคะ อันนี้คือจัดโปรเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคา 1599 นะ แต่สำหรับใครนะคะที่สมัครด้านล่างคลิปนี้นะ ก็สามารถทักรับได้ฟรีนะทุกคนนะ เป็นโปรสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้เท่านั้นนะคะวันนี้เมื่อกี้ที่เราบอกไปนะคะ เราจะใช้แผน 2-2 นะทุกคนนะ 2-2 คืออะไรนะคะหลายๆคลิปก็อาจจะได้ชม อาจจะได้รู้กันแล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่าแผน 2-2 คืออะไร เป็นแผนที่สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เราใช้มาสักพักแล้วนะคะ 2-2 คืออะไร ชนะ 2 ไม้ติดปิดงานค่ะ ไม่ได้ออกออเดอร์เยอะนะ เน้นคุณภาพนะคะ เราจะไม่เน้นปริมาณ โอเคไหมเทคนิคของเรานะ ค่อนข้างแม่นยำนะทุกคนนะ ออกแค่ 2 ออเดอร์ ชนะ 2 ไม้ติดก็ปิดงานนะคะ แล้วก็ 2-2 อีก 2 ที่ 2 คืออะไร 2 ที่ 2 คือแพ้ 2 ไม้ติดปิดงานเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเป็นแผนการเดินเงินของเรานะคะ ชนะ 2 ไม้ติดปิดงาน แพ้ 2 ไม้ติดปิดงานนะคะ หรือถ้ามีแดงขั้น แดง 1 เขียว 1 โอเค อันนั้นเราอาจจะลากไปถึง 5 ออเดอร์ 3-5 ออเดอร์ปิดงานนะคะทุกคนนะ อันนี้คือแผนการบริหารเงินของเรานะ ก็พยายามทำตามแผนอย่างมีวินัย ถ้าวันนี้นะคะเราแพ้ 2 ไม้ติด วันนี้เราออกออเดอร์ที่ 5,000 นะคะทุกคนนะ ถ้าเราแพ้ 2 ไม้ติดก็คือขาดทุน 10,000 บาท วันนี้ยอมขาดทุนได้ที่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าขาดทุน 10,000 ก็ปิดงานเลยค่ะนะ พรุ่งนี้ค่อยทำงานใหม่ เราเทรดเหมือนการทำงานทุกๆวันนะคะ วันละชั่วโมงพอเนาะทุกคนเนาะ บางคนอาจจะเทรดนานๆ ไม่รู้นะ ส่วนตัวแนะนำว่าเวลานั่งเทรดไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงนะ ถ้าเทรด 1 นาทีนะทุกคนนะ แท่ง 1 นาทีไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงนะคะ เทคนิคนี้สามารถใช้งานได้ทั้งตลาดวันธรรมดาและ OTC วันนี้นะคะ OTC ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวนี้ IQ เขาปรับใหม่ เปิด OTC ให้เทรดเยอะ โอ้โห ชอบมากค่ะทุกคน เพราะอะไร เทคนิคของเรานะคะ สามารถเอาไปล่า OTC ได้เลยนะทุกคนนะ ขอแค่อย่างเดียว เงื่อนไขต้องครบนะคะ เงื่อนไขของเรามีอะไรบ้างนะคะ เราบอกหมดเลยใน อีบุ๊ก การตั้งค่านะคะ และมีสคริปต์ต่างๆให้ได้เอาไปทดลองใช้กันนะคะทุกคน เงื่อนไขของเรามีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกต้องหาแท่ง confirm ให้เจอนะคะ confirm ต้องสมบูรณ์นะคะ อย่างที่2คือเหลืองตัดขาวนะคะ อยู่บนฟ้าหรือใต้ฟ้า MACD 2ค่าตัดไปในทิศทางเดียวกันมองซ้ายไม่มีแนวนะคะ แท่งถัดไปเราสามารถออกออเดอร์ได้ตามเงื่อนไขนี้เลยนะคะ โอกาสชนะสูงค่ะทุกคนนะ ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ตอนนี้ก็ เราเปิดอยู่ที่ 6 คู่นะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็น OTC ทั้งหมด วันนี้เราจะมาล่า OTC ให้ได้ชมเนาะ วันนี้ขอพูดสำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆของเราสมาชิก เก่าเนาะที่อยู่ในกลุ่ม LINE ก็ดีนะคะ หรืออยู่ใน เพจก็ดีที่ติดตามกันมานะคะ เวลาออกออเดอร์เดี๋ยวขอดูจุดนี้นิดนึง อ๋อ อันนี้ทะลุนะคะ หลายคนนะชอบออกออเดอร์ที่ ทะลุเส้นขอบ KC ของเรา อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะทุกคนนะ ถ้ายอมรับได้กดค่ะ แต่ถ้ายอมรับความเสี่ยงไม่ได้ให้เลี่ยงในการออกออเดอร์นะทุกคนนะ เพราะอะไร เส้นขอบ KC ค่าของเราค่อนข้างกว้างนะคะ เวลาแท่งเทียนชนนะทุกคน เวลาแท่งเทียนชนนะ มีโอกาส กลับเข้ามาใน กรอบของ KC นะคะ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะ พยายามฝึกเทคนิคเดิมๆ เทคนิคซ้ำๆนะ ใครมีท่าไม้ตายอยู่แล้วนะ ก็เอาท่าเดิมๆนั่นแหละค่ะเนาะ พยายามออกออเดอร์ให้ได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ไว้เนาะ พยายามอย่าเดากราฟนะคะ เฮ้ย มันจะขึ้น มันจะลง ไม่ต้องเดาค่ะ ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขเนาะ จะได้ ไม่กังวลนะคะ บางคน เดาว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงก็กดออเดอร์ไป อันนั้นไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ พยายาม ใช้หลักการในการวิเคราะห์ คุณควรจะออกออเดอร์ในรูปแบบไหน จะ follow หรือสวนนะคะ ก็ต้องพยายามวิเคราะห์จุดเข้าให้ดีนะ เทคนิคทุกเทคนิคมันไม่มีเทคนิคไหนที่ 100% นะคะ ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะ ฉะนั้นแล้ววางแผนนะคะ แล้วทำตามแผนอย่างมีวินัยนะคะ เทรดอย่างมีสตินะคะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ รอนะคะ รอเงื่อนไขของเรานะคะ ผ่านไปหลายนาทีแล้ว แต่ยังไม่เห็นจุดเข้านะทุกคนนะ รอก่อนค่ะนะคะ วันนี้นะ พยายามจะออกออเดอร์ที่แบบ พยายามจะได้ ชนะ2ไม้เลยนะคะ พยายามจะออกออเดอร์ให้ชนะ2ไม้ เราจะได้ปิดงานนะคะทุกคน แต่ถ้ามีแดงขั้นเราอาจจะลากไปถึง5ออเดอร์เนาะ แต่ก็ ตั้งจุด SL ไว้ที่ 10,000 บาทนะทุกคนนะ วันนี้นะ ยอมเสี่ยงที่ 10,000 นี่เป็นเทรนขาลง วิ่งทะลุกริดลงมานะ แต่ว่าใกล้ KC มากๆเลยทุกคน เทรนลงยาวๆละ โอเค ถ้าคอนแบบนี้ก็ต้องปล่อยนะคะ ชนขอบละ อีกอย่างหนึ่งคือยาวนะคะทุกคน ก็อาจจะมีแรงลงต่อหรือกลับตัวก็ได้นะจุดนี้ ถ้าย่อราคาดีก็น่าสนนะตรงนี้ ย่อตรงนี้ จริงๆเมื่อกี้เขาย่อถึงเส้นขาวแล้วนะทุกคนนะ จุดไหนที่ลังเลนะคะ พยายามก็พยายามจะปล่อยไปก่อนนะคะทุกคน ขอแบบที่มั่นใจที่ว่าจะไปต่อได้จริงๆนะคะ พยายามออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะคะจุด follow ไม่ควรเกินจุดที่3ก็คือไม่ควรพักตัวเกิน3รอบนะคะ พักตัว2รอบพอนะ follow ของเทคนิคของเราอยู่ที่ประมาณ3จุดนะทุกคน ใน e-book มีบอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีกลุ่ม LINE ให้ด้วยนะคะ เราตรวจการบ้านให้ทุกๆวัน แล้วก็เสริมทักษะให้ทุกวันในกลุ่มนะคะ ใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้กับเรานะ ก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะทุกคน ใครที่ทักรับ e-book ได้ฟรี ใครที่เอาง่ายๆคือใครที่มี e-book เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มนั้นได้เลยนะคะทุกคนนะ ไม่ว่าเงื่อนไขอะไรก็ดี ไม่ว่าเงื่อนไขฟรีก็สามารถเข้าได้ ขออย่างเดียวคุณต้องมี e-book นะคะ ถ้ามี e-book เทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย คุณก็สามารถได้เข้ากลุ่มนั้นเลยเนาะ นึกว่าจะเป็นคอนให้แล้วนะ ลงมาแดงเฉยเลยนะทุกคน เส้นกริดชนตรงนี้โดนทุบลงมา เทคนิคนี้ง่ายมากเลยนะทุกคนนะ ก็คือซื้อตามแถบสีนั่นเองนะคะ แถบสีเขียวรอซื้อขึ้นโดยการเทียบเงื่อนไข แถบสีแดงรอซื้อลง โดยการเทียบเงื่อนไข เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะคะ ก็ใน อีบุ๊กเทคนิคของเราก็คือเขียนบอกไว้หมด อธิบายทั้งหมดละเอียดชัดเจนนะคะ มือใหม่นะ ก็สามารถเรียนรู้ได้นะทุกคนนะ โอ้สนใจอันนี้ค่ะทุกคน ลงมาเยอะแล้วด้วย แท่งก่อนหน้าทิ้งไส้นะทุกคน มา เดี๋ยวออเดอร์นี้เดี๋ยวเราจะออกกินไส้ให้ได้ดูกัน ชนเส้นขอบ โอเค ราคาดีค่ะ อย่าลงนะ <chuckles> เทคนิคนี้ไม่ควรทำนะคะทุกคนนะ ใครที่ยอมรับความเสี่ยงในการสวนได้ก็จัดไปค่ะ ไม่ว่ากันเด้อนะคะ ก็พยายามนะคะ ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขจิบคว่ำจิบหงาย แต่จุดนี้เข้าให้ได้ดูนะคะว่าเขาชนเส้นขอบ KC เขามีโอกาสเด้งกลับนะ รอลุ้นออเดอร์นี้จะ win ไหมนะทุกคน ชนขอบ KC เด้งกลับจริงไหมเห็นไหมคะ เด้งกลับจริง แต่ไม่ใช่ให้ออกออเดอร์ชนขอบเด้งกลับนะ อันนี้เขาชนแนวนะทุกคนนะ พยายามออกออเดอร์จิบคว่ำจิบหงายนะคะ หรือจุด follow ของเราเนาะ โอเค ออเดอร์แรกนะคะ สามารถเอาชนะได้นะทุกคนนะ จุดเข้าจิบคว่ำจิบหงายไม่ควรที่จะใกล้เส้นขอบ KC เนาะ อันนี้เป็นทริคดีๆอย่างหนึ่งนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูเนาะ โอเค ออเดอร์แรกนะคะ ไม่ได้จิบคว่ำจิบหงายเนาะ แต่เป็นจิบคว่ำจิบหงายนานแล้วนะทุกคน อ่ะ ขออีกหนึ่งแล้วกันนะคะ ขออีกหนึ่งออเดอร์ปิดงานเลยค่ะวันนี้นะ ไม่ขอลากยาวนะจุดนี้ follow ได้ไหม จริงๆเขาเป็นเทรนด์ขาลงยาวมากแล้วอะ ไม่ชนเด้งกลับเลย แนวรับแนวต้านนี่สำคัญนะทุกคน โอ้นี่ก็น่าสนนะ แต่คอนเขาจะเล็กนิดหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วนะคะ confirm มันต้องเป็นแท่งกลืนกินนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองตีแนวให้ได้ดูกันแนวรับอยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ยังไม่มีจุดเข้าให้ได้ออกสวยๆนะทุกคนก็เดี๋ยวขอไล่ดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเนาะ ก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ เรามีในรูปแบบทั้ง E-Book เทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย แล้วก็มีในส่วนของคอร์สนะคะ ลงเรียนตัวต่อตัวกับโค้ชน้ำชานะทุกคนนะ ถ้าสนใจก็ สามารถที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันได้ เรามีทั้ง กลุ่ม LINE นะคะ เข้ามาก็จะตรวจการบ้านให้ทุกๆวัน แล้วก็เสริมทักษะให้ทุกวันเลยนะคะ เน้นย้ำนะ เราไม่ได้สอนเป็นกลุ่มนะทุกคนนะ จะเน้นเจาะทีละคนเลย ก็คือตัวต่อตัวเลยนะคะ สามารถนัดเวลาได้เลยเนาะ จะได้รู้ว่าแต่ละคนนะคะ พื้นฐานมาแค่ไหน เราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการ ออกออเดอร์ด้วยเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายนะคะทุกคน ขออีกสักหนึ่งสวยๆนะ มีไหม ขอแบบ สวยๆ ตอนนี้นะคะIQ เนาะ เขาเหมือนจะเริ่มเปิด ตลาดวันธรรมดา ตลาด ที่ไม่ใช่ OTC อะค่ะ จะช้าลงนะคะ แล้วเขาจะเปิด OTC ขึ้นมาให้ได้เทรดเยอะ เยอะมากๆเลยนะทุกคนนะ 10 กว่าคู่เลยนะ ถือว่าดีนะทุกคนนะ บางคนไม่ชอบ OTC แต่ว่าเทคนิคของเราเนี่ย สามารถที่จะเอาไปล่า OTC ได้ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตลาดวันธรรมดานะคะทุกคน แล้วก็ ตลาด OTC ตอนนี้เราก็เทรดใน OTC นะทุกคนนะ แค่ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะคะ แต่ถ้าเป็น OTC พยายามเน้นจุด follow trend ค่ะนะทุกคน ก็จะปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ หลักๆสำคัญก็คือต้อง ออกออเดอร์ตามเงื่อนไข ลำดับต่อไปก็คือทำตามแผนอย่างมีวินัย นะคะ ทุกคนก็จะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวนะคะ 3 อย่างที่เราเน้นย้ำนะ ทุกคนต้องมีคือมีท่าไม้ตายในการออกออเดอร์นะคะ อย่างที่2คือแผนในการเดินเงินนะคะ อย่างที่3วินัย ทำตามแผนอย่างมีวินัย ถ้ามี3ข้อนี้นะคะ เชื่อได้เลยค่ะว่าคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวแน่นอนนะคะทุกคน แต่ถ้าเทคนิคดีมากนะคะ แต่ว่ายังเทรดทั้งวันหรือไม่มีแผนไม่มีวินัยที่ชัดเจนนะคะ ก็ ไม่รอดกันเยอะนะ บางคนเทรดมา 5 ปี 6 ปีนะคะ ยังไม่สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้เลยก็มีนะคะทุกคนนะ ฉะนั้นแล้วลองนะคะ ลองเอา ประสบการณ์ของเราที่เราแชร์ในวันนี้ ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูว่าจะสามารถใช้งานได้ดีไหมนะ ถ้าได้ดีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ หรือถ้าใช้แล้วมันเป็นยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะทุกคนนะ ใครมีอะไรก็ มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันได้นะคะ บางวันเราก็ออกออเดอร์ก็แพ้ก็มีนะคะ บางวันไปเจอตลาดที่สวิงเหวี่ยงวีนนะคะ ก็แพ้เหมือนกัน ก็ SL เหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เราก็ได้ทำตามแผนเนาะ แล้วก็มีวินัย รักษาวินัยให้ได้นะคะทุกคนนะ แพ้วันนี้ชนะ10วันแพ้วันเดียวไม่เป็นไรค่ะ ยังมีกำไรนะ บางคนแพ้ชนะ10วันแพ้วันเดียวไม่ไหวค่ะ เติมเข้าไปอีก นั่นแหละ เป็นยังไงต่อหัวร้อนเนาะ อยากได้คืนนะ อารมณ์นั้นน่ะ หลายคนเป็นนะ ส่วนตัวก็ยังเป็นนะ ทุกวันนี้ก็พยายามฝึกวินัย ฝึกอารมณ์ตัวเองให้ได้นะทุกคน กราฟนี้จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ทะลุแนวแล้ว ทรงไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวขอตีแนวนิดนึงนะ ตีปลายไส้ประมาณนี้ กราฟทรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ ไม่รู้จะขึ้นจะลงนะทุกคนนะ บางช่วงจังหวะนะคะ ถ้ามีการเร่งเข้าออเดอร์เนาะ ก็จะพลาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เหตุผลที่ไม่อยากให้เทรดนาน เหตุผลที่ไม่อยากให้ ตั้ง หรือวางแผนแบบออกออเดอร์เยอะๆนะ เหตุผลเดียวคือนะคะ ถ้าออเดอร์เยอะมากๆนะคะ จะเกิดการเร่งเข้าออเดอร์เพื่อให้ปิดงานได้ไวนะคะ อันนี้มีผลมากๆเลยนะคะ อันนี้เจอกับตัวเองเลยค่ะ เคยตั้งออเดอร์ไว้ที่ 10-20 ออเดอร์ไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมากนะคะ และที่สำคัญคือเกิดการเร่งเข้าออเดอร์เพื่อที่จะให้ปิดงานเร็วๆนะคะ เพราะอะไร เหนื่อยแล้วไงนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ก็พยายามออกออเดอร์แค่ 1 2 3 ออเดอร์ไม่เกินนี้นะคะ ก็ถือว่า กำไรต่อเนื่องนะทุกคนนะ ลองสังเกตตัวเองดูเนาะ ลองเก็บสถิติ บางคนอาจจะมี mindset การเทรดที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับเรานะคะ เทรดแค่ 2-3 ออเดอร์นะ ปิดงานเลยค่ะ ไม่ต้องลากยาวเนาะ หาเงินแบบ ไม่ต้องเครียดมากนะทุกคนนะ พอค่าใช้จ่ายประจำวันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมว่าการเทรดระยะสั้นนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เทรดแล้วกำไรแล้วพักค่ะ ไม่ต้องลากยาวนะคะ ค่อยทำงานในวันถัดไปนะทุกคนนะ ในเรื่องของอารมณ์จิตใจเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากนะคะ อย่าโลภเนาะทุกคนเนาะ โลภมากนะคะ ลาภก็หาย เนาะ จริงนะ เรื่องนี้จริงนะทุกคนนะ เรากำลังมอง EU นะทุกคนนะ ขอดูมุมกว้างหน่อยสิ แท่งนี้เขาวิ่งทะลุกริดลงมาแล้วนะ แต่มีไส้โอ้ เอาสิ ถ้าทะลุไส้ตรงนี้นะ ถ้าปิดประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกดนะ เงื่อนไขได้อยู่นะ รอยย่อชนกริดเราถึงจะซื้อนะ ถ้าไม่ชนไม่ซื้อนะทุกคนนะ ออเดอร์นี้กราฟนี้ค่อนข้างเสี่ยง ชนไหม นิดนึง ถ้าชนกริดซื้อนะคะ ถ้าไม่ชนไม่เอานะคะ โอเค ได้นะคะทุกคน ออเดอร์นี้มาลุ้นกันว่าออเดอร์นี้จะปิดต่ำกว่าจุดที่เราออกได้ไหม เรามองว่าเขาน่าจะเป็นแท่งแดงให้เราได้นะทุกคนนะ แท่ง confirm ถือว่าแดงแดงกินเขียวนะ แดงกลืนกินเขียว แนวรับประมาณนี้ ถ้าเขาวิ่งลงมาก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เออ สวยสวย อุ๊ย อย่าวิ่ง ถ้า โอ้ ตายละ เหมือนเขาจะวิ่งชนแนวรับนะคะ กลัวจะเด้งขึ้นนะทุกคนนะ โอ้โห ออเดอร์นี้บอกเลยว่า ถ้ามีภาพเหมือนประมาณว่าวิ่งชนแนวแล้วเด้งกลับเนี่ยตรงนี้ค่ะ เราได้ราคาดีนะ ตายละ ขึ้นไป ขอปิดต่ำกว่าจุดที่เราออกออเดอร์ได้ไหม โอเค ตามแผนค่ะทุกคน ชนะ 2 ไม้ติดปิดงานนะคะ ไม่ลากยาวเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าทำกำไรได้ด้วยเงื่อนไขจิบคว่ำจิบหงายนะ สนใจทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะทุกคนนะ วันนี้กำไรแล้ว ชนะ 2 ไม้ปิดงานค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่รับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจหรือถูกจริตนะคะ ก็ทักไลน์มาคุยกันนะทุกคนนะ ใครที่รับชมขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ